ฆาตกรตัวอะไรวะ
ไมเคิล
โอ้ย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 
ไมเคิลแจ็คสัน
ไม่เล่นนะครับแบบนี้ผมไม่เอานะครับผมไม่เล่นนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยขั้นสามเฮ้ย
อ๋อ
มึงดูดยังไงอะเอ้า ไอตีน้อยมึงทำอะไรเนี่ยของมึงเนี่ย
ฮะ บอ มึงทำเหี้ย ตัดกูไม่เห็นปั่นไฟ
กูแม่นจัดกูแม่นจัดกูแม่นจัดบอกเลย เอ้าบอดดิ เอ้าแล้วเพื่อนอีกคนนึงไปไหนอะ
ไปอีกฝั่ง
อ๋อ
มันดูดมึงมันดูดมึง
อ๋อเออว่าดูดงั้นกูออกเลย
ย่อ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 
วาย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  ได้ทั้งวันอะ ได้ทั้งวันอะ อุ้ย สวยเครื่องนี้เสร็จ แน่นอน
มันมามันมา
ไม่มาหรอก
มานี่ไง
เห็นไหมไม่เห็นมาเลย <laughs>
กูหาโทเทมไปให้
ไม่โดน
เออมึงมาไล่กูแทนอะไรเหี้ยเอ้า
อืมกูอยากเปิดฟังตอนนอนว่ะ ฟังไปฟังมามันเพราะเหมือนกันนะ <laughs> ว่าหรอ
อุ้ย
ควาย มีบอลโล
ลาขวา
แฟดแฟดแฟด
ประตูบ้านเล็กๆประตูบ้านเล็กอะ
อุ้ย แม่นเกิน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  เลวิททำอะไรอ่ะ
เยอะมาก เอามันมันวิ่งไปเปิดประตู
เอ
อีกฝั่งประตูอีกฝั่ง เดี๋ยวกูบอกเปอร์เซ็นต์ให้ สามยี่สิบละยี่สิบ
ได้ได้ได้ รอแป๊บ
สี่สิบ
ไร
แปดสิบละ เก้าสิบเก้าเก้าหนึ่งร้อยไอ้ที่เปิดเลยไอ้สัตว์
กะทิ้งกูนะนี่
ไอ้ยมันย่ออยู่มันย่ออยู่
อะไรอะไร เฮ้ยกดตายยากทิ้งด้วย
ไอ้เหี้ย
เอาแต้มหน่อยเอาแต้มหน่อย
ก็ตาม
เอาเอาเอา จะให้ move on ก็ move on เป็นวงกลมมันตีใครน่ะ
ไหนอะ ไอ้ตัวเหี้ย
<laughs>
เหี้ย